ดีกว่าเพื่อความสบายใจ ใครน่าสงสารที่สุดช่วงน้ำท่วมจ๊ะ นักมวยโยม เพราะว่าไม่ค่อยได้ซ้อมมวยทำไมล่ะครับกระสอบทรายหาย หายไปนะคะเอาไปอุดน้ำหมดแล้ว คนกรุงเทพนะใครคนกรุงเทพยกมือขึ้น ชอบว่าคนบ้านอาตมาบ้านนอกนะ แต่พอน้ำท่วมคนกรุงเทพซอกเกากว่านะ ไปแย่งกันซื้อน้ำดื่มฮะโชคดีท่านผู้ว่ากทมออกมาประกาศด้วยความชัดเจน ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็น้ำท่วมแล้วผมในจุดเลยนะครับว่า คนดอนเมืองสายไหมแล้วก็ พูดอะไรอะฮะ ตัดตรงนี้ออกก็ได้นะฮะรายการ จับใจความได้ว่าพี่น้องครับน้ำท่วมไม่ต้องแย่งกันซื้อน้ำดื่มครับน้ำที่ท่วมสามารถตักมาดื่มได้เลย เพราะได้ผ่านอย.เรียบร้อยแล้ว อาหารและยาล่ะครับอยุธยา ไม่เหมือนท่านนายกปูนี่พูดชัดเจนเลยเอาอยู่ค่ะเอาอยู่ นักข่าวก็เร็วนะเอาอยู่อะไรคะบ้านท่านนายกน้ำก็เข้าไม่ใช่เหรอคะแหมแล้วคนกรุงเทพค่ะน้ำท่วมแค่ตะตุ่มสบายใจจังเลยครับแต่เรายืนอยู่บนหลังคานะคะ พูดเหมือนผู้ว่านครปฐมเลยพี่น้องพุทธมณฑลสายสี่สายห้าไม่ต้องกังวลใจนะครับน้ำท่วมแค่ตะตุ่มตะตุ่มเราเหรอคะตะตุ่มพระประธานพุทธมณฑลครับ เอ่อนั่นนั่นสิบเมตรเลยนะครับผม ช่วงน้ำท่วมจะมีแบบคนแย่งกันซื้อน้ำดื่มแล้วทำไมพระมหาสมปองในฐานะพระนักเทศไม่เทศห้ามคนแย่งกันซื้อน้ำจะไปเทศห้ามเลยอาตมาเป็นหนึ่งในนั้น เรียกหัวหน้าทุกคำ ทีมงานพระแต่โทรมาทีไรใช้งานตลอดหัวหน้าครับ ไม่ <laughs> ต้องมาเรียกหัวหน้าเลยจะใช้งานอะไรพี่เนี่ย แวะซื้อน้ำนะครับที่เราสั่งไว้เขาไม่มาส่งครับน้ำท่วมครับแวะตามร้านสะดวกซื้อหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาก็แวะไป แปะกระดาษเอาไว้ที่ตู้หนึ่งคนหนึ่งแพ็คน้ำแพ็คเล็กมีหกขวดทีมงานอาตมาเป็นสิบโยมนี่มาไม่หมดนะจ๊ะมาหมดเดี๋ยวจะไม่มีที่นั่งเพราะเท่านี้ก็ไม่มีที่นั่งอยู่แล้วโยมมากันเยอะมากมายชื่นใจเดินไปหาพนักงานเลยชื่อเสียงมีเก็บเอาไว้ทำไมใช่ไหมครับพระอาจารย์ อาตมาพระมหาสมปองหลวงพี่มาแล้วสรุปแว่ สรุปแว่สรุปว่าก็หกขวดเหมือนกันละค่ะ ชื่อเสียงไม่มีผลต่อการซื้อน้ำเลยครับ